เยี่ยม
อืมสาธุ
อาจารย์ขาถึงถึงเวลาของอาจารย์อยากจะแบบอยากให้อาจารย์พูดเพราะว่าอยากรู้ว่าอะไรที่ให้ทำให้อาจารย์เริ่มต้นมาทำช่องแล้วคิดที่จะแบบเผยแผ่ธรรมแล้วรู้ไหมว่าจะเดินกระแสโซเชียลทั้งบวกและลบแบบนี้ทำใจมาก่อนหรือเปล่า
เจตนาอาจารย์มีเจตนาเดียวในการเปิดเผยความจริงเราไม่อยากให้คนล่มจมแบบที่เราเคยล่มจม
อืม
อาจารย์พยายามพูดเสมอว่าเราต้องการเอาบทเรียนที่เราไม่ว่าจะสัมภาษณ์รายการตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้พูดเสมอว่าเรามีเจตจำนงอยากจะให้คนเนี่ยได้ยินได้ฟังเพราะเราเคยล่มจมในชีวิตด้วยการมีความเห็นผิดมีความเชื่อผิดบริหารจัดการชีวิตแบบผิดๆแล้วเราก็เราต้องการเอามาบอกบอกมามาเปิดเผยเพื่อบอกคนอื่นในสังคมว่าเฮ้ยอย่าไปล้มเหลวแบบนั้นอย่าไปมีความเห็นผิดแบบนี้อย่าไปเดินในแนวแถวแบบนี้ เพราะว่าเราเนี่ยเผชิญมาแล้วแต่วันนี้เราได้มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนแล้วเราปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์สมควรแก่ธรรมได้แล้วเราก็นำธรรมนั้นเนี่ยอยากจะบอกธรรมนั้นเนี่ยที่ทำให้เราพ้นจากความทุกข์ตรงนั้นได้เนี่ยเราอยากมาบอกคนให้คนเนี่ยเดินหลีกจากความทุกข์เหล่านั้นเดินหลีกออกจากการที่จะล่มจมวอดวายจากสิ่งที่เป็นการกระทำของตัวเองจากความผิดพลาดจากการตัดสินใจผิดจากความโลภอยากได้อยากมีอยากเป็นไม่รู้จักสิ้นสุดไม่รู้จักพอแล้วไม่รู้จักพอประมาณในความที่ตัวเองเนี่ยขวนขวายหามาได้เกินกว่าความพอดีที่ตัวเองจะมีจะเป็นจนนำมาซึ่งความล่มจมในการบริหารจัดการชีวิตตัวเองเนี่ยแล้วอาจารย์วันหนึ่งนำธรรมะพุทธเจ้ามาแก้ไขจนตัวเองพ้นจากความทุกข์และพ้นจากเรื่องราวทั้งหมดจนเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จึงอยากจะนำหลักตัวเนี้ยมาบอกสอนคนว่าเฮ้ยมันไม่น่าที่จะไปเจอเผชิญแบบนี้แล้วนะเรามีประสบการณ์มาแล้วบอกสอนแล้วอย่าไปลองเองเลย เอาธรรมะพุทธเจ้าเนี่ยไปเริ่มต้นในการใช้ชีวิตเลยนั่นคือเหตุผลที่อาจารย์เริ่มต้นในการสอนธรรมะพุทธเจ้ามาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ก็ยังมีเจตจำนงเดิมมีเจตนาเดิมโซเชียลเนี่ยมันมีข้อดีมากในการที่ทำให้คนเนี่ยได้ยินได้ฟังธรรมง่ายที่สุดเข้าถึงเปิดตอนไหนฟังได้ตอนนั้นนอนฟังตอนไหนก็ได้ขี้เยี่ยวก็ฟังได้เดินอยู่ขับรถอยู่ก็ฟังได้อย่างเงี้ยมันฟังได้ตลอดเวลาแม้อาจารย์ยิ่งศักดิ์นั่งกินข้าวเมื่อกี้เนี่ยก็ยังนั่งฟังธรรมไปด้วยอย่างเงี้ยเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปดื่มน้ำองุ่นก็ยังสามารถเปิดฟังได้ต่ออีกอย่างเงี้ยมันมี rerun มันมี
อืม อืม อืม
react อะไรต่างๆนานาที่มันกลับมาเป็น digital footprint ที่มันรีงไปหมดมันเกิดประโยชน์ แต่ไอ้ประโยชน์ตรงนี้ก็นำมาซึ่งโทษภัยด้วย
อืม
โทษภัยคืออะไรเมื่อใจเราวางใจเป็นกลางไม่เป็น
อืม
เราวางความทุกข์จากใจตัวเองไม่เป็นเราจะจ้องอะไรจ้องในการเข้าไปบริโภคร่วมกับทุกเรื่องที่เกิดขึ้นจากจากการได้ยินได้ฟัง
อืม
เราเห็นอะไรที่ชอบเราก็เข้าไปบริโภคด้วยการยินยินดีต่อสิ่งนั้นเราไม่เห็นอะไรเราไปเห็นอะไรที่เราไม่ชอบเราก็ไปบริโภคร่วมด้วยการบริพาทไปด่าทอต่อว่าเขาด้วยการที่เราไม่ชอบในสิ่งนั้นมันมีโทษภัยโซเชียลเนี่ยมันเหมาะกับข้อมูลข่าวสารแต่มันไม่เหมาะกับจิตใจคนในโลกนี้เพราะจิตใจคนในโลกนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะวางใจเป็นกลางได้ถ้ามันไม่พ้นจากกิเลสตัณหา ดังนั้นโซเชียลเนี่ยจึงเหมาะกับใครที่สุดรู้ไหมพระอรหันต์ เพราะสามารถเอาไปใช้กับประโยชน์อะไรไหมประโยชน์ในการเผยแผ่พระศาสนาแต่ไม่เอาใจเข้าไปลงเล่นกับโซเชียลเลย
อืม อืม อืม
เพราะใช้ประโยชน์จากมันเอาอุปกรณ์เหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์เท่านั้นแต่คนในโลกไม่เหมาะกับโซเชียลเพราะมันเอาใจลงไปร่วมกับการบริโภคกับสื่อกับข้อมูลความลึกกับข่าวสารมันเลยทำให้เกิดความวุ่นวายกระจายตัวเป็นวงกว้างเมื่อคนหนึ่งรู้มันรู้คนแตกกระจายเวลามันแตกกระจายข่าวนะมันดังไปความเกลียดจะเกิดขึ้นกับกลุ่มคนหมู่มากจากข้อมูลข่าวสารเพียงเรื่องเดียว
อืม
อืม
เรื่องอาจารย์ยิ่งศักดิ์ คนที่เป็นแฟนคลับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็จะเกลียดในกลุ่มบางกลุ่มไปเนี่ยก็รวดเร็วทันใจโดยที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำและไม่สามารถควบคุมตัวไม่สามารถควบคุมบริบทที่มันเกิดขึ้นได้ด้วยซ้ำเพราะอะไรมันเป็นคนที่มีกิเลสตัณหาเกิดขึ้นในสังคมทุกคนเป็นนะไม่ใช่ว่าบางคนเป็นนะทุกคนเป็นแต่มันอยู่ที่ว่าแต่ละคนจะบริโภคในโซเชียลเนี่ยบริโภคได้อย่างมีสติสัมปชัญญะไหมบริโภคได้อย่างใจเป็นกลางไหมบริโภคได้อย่างให้มีความเมตตาสงสารต่อกันและกันไหมบริโภคด้วยการที่ยอมรับกันและกันได้ไหมว่าเขาก็เป็นของเขาอย่างนั้นเราก็เป็นของเราอย่างนี้เราไปเปลี่ยนแปลงเขาไม่ได้เราเปลี่ยนแปลงที่ตัวเราเองดีกว่าในเมื่อเราไม่ชอบเขาใช้วิธีในการเลื่อนผ่านดีกว่าแล้วไปหาเสพสื่อเสพดูในสิ่งที่เราชอบจะดีกว่าไหมถ้าทุกคนสามารถพิจารณาตามหลักเหตุผลแบบนี้ได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองเลือกอย่างคุณปีเตอร์เลือกคุณตาเลือกอาจารย์ยิ่งศักดิ์เลือกแต่ละคนล้วนแล้วแต่ต้องเลือก
อืม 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 อืม
เรามีสามีภรรยาเรายังต้องเลือกสามีภรรยาที่เราชอบเลย
อืม
ไม่มีใครเลือกสามีภรรยาที่ตัวเองไม่ชอบแล้วไปนั่งกั้นกลืนฝืนทนต่อสามีภรรยานั้น ถ้ามันจะต้องฝืนขนาดนั้นไปมีทำไมคำถามดังนั้นในเมื่อเราฝืนในการเสพข่าวนี้
อืม อืม
ในการที่เราฝืนแล้วเราไม่มีความสุขในการเสพสิ่งนี้แล้วเราโกรธเราเกลียดเราอาฆาตพยาบาทมามาดร้ายเราคับแค้นใจแล้วเราจะไปทนอยู่กับการเสพสื่อนั้นไปเพื่ออะไรเราก็แค่เดินออกจากการเสพนั้นแล้วไปหาในสิ่งที่ทำให้ตัวเองมีความสุขดีกว่าไหมคนเราทุกวันเนี่ย
อืม
มันเริ่มมีความซาดิสในการใช้ชีวิตคือมันชอบเสพอะไรที่ทำร้ายตัวเองมันชอบเสพอะไรที่ทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจมันชอบเสพอะไรที่ทำให้ เกิดความสะใจในการทำตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองมันเป็นความสะใจเพราะอะไรเพราะว่ามันเอียงไปทางกิเลสตัณหาหมดแล้วมันเอียงไปทางการไม่ให้อภัยกันความโกรธความผูกความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายกันไปหมดแล้วทุกวันนี้นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมโซเชียลควรมีหลักคำสอนพระพุทธเจ้าเข้ามาเกี่ยวข้องให้มากที่สุดเพราะเราจะได้วางใจเป็นกลางไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร มีความเป็นผู้ใหญ่ให้ได้มากที่สุดความเป็นผู้ใหญ่เนี่ยในอย่างในที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดว่าในในหลักศาสนาคริสต์กับพระเจ้าเนี่ย คนคริสต์จะพูดเรื่องความเป็นผู้ใหญ่สูงมาก การที่จะเชื่อพระเจ้าเนี่ยต้องเติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้มากอย่างที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์พูดว่าจงขอแล้วจะได้จงจงขอแล้วจะได้กงเคาะประตูแล้วจะเปิดให้แก่เขาเนี่ยในมัทธิวเนี่ยบทที่เจ็ดข้อที่เจ็ดเนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มันเป็นความศรัทธาของตัวบุคคลที่เมื่อเราศรัทธาเราจะเข้าไปทำในสิ่งนั้นศาสนาพุทธก็มีเหมือนกันนะแต่พระเจ้าเนี่ยแค่ต่างตรงที่ว่าไม่ได้ไปขอแต่พระองค์เนี่ยสอนให้เราเนี่ยศรัทธา ศรัทธาในยิงตรงไปหาพระองค์เมื่อเราศรัทธาใครสักคนหนึ่งเราจะอยากฟังคำสอนจากเขา ถ้าเราไม่ศรัทธาคนคนนั้นไม่มีทางเลยที่เราจะฟังคำสอนจากเขาอาจารย์ไม่ถ้าอาจารย์ไม่ศรัทธาในอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์จะไม่อยากคุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่อยากฟังข้อคิดแง่คิดคำตักเตือนจากอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์พยายามจะเตือนอาจารย์แค่ไหนอาจารย์ทำถูตัวลมแต่ถ้าอาจารย์ศรัทธาในตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์ศรัทธาในคุณปีเตอร์ศรัทธาในศรัทธาในคุณตาหรือศรัทธาในพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือรวมที่สุดแล้วเนี่ยศรัทธาในหลักคำสอนพระพุทธเจ้าถ้าเราศรัทธาเราจะอยากเข้าไปนั่งใกล้ๆเมื่อเราเข้าไปนั่งใกล้เราจะเงี่ยโสตลงฟังในสิ่งที่เขาพูดแล้วเราจะตั้งใจเก็บรายละเอียดข้อมูลเขาให้มากที่สุดดังนั้นคนเกลียดอาจารย์เพราะเขาไม่ศรัทธาอาจารย์แต่คนรักอาจารย์เพราะเขาศรัทธาในตัวอาจารย์คนศรัทธาย่อมได้ประโยชน์จากตัวอาจารย์คนเกลียดอาจารย์ย่อมไม่ได้ประโยชน์จากตัวอาจารย์เช่นเดียวกับทุกคนคนศรัทธาใครก็ตามไม่ว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์คุณปีเตอร์คุณตาถ้าเขาศรัทธาในตัวบุคคลเหล่านี้เขาย่อมได้ประโยชน์จากบุคคลเหล่านี้แต่ถ้าเขาไม่ศรัทธาในตัวบุคคลเหล่านี้เขาย่อมไม่เกิดประโยชน์กับบุคคลเหล่านี้ดังนั้นเราไม่สามารถไปบังคับให้เขาได้รับประโยชน์จากเราได้หน้าที่เราสอนบอกตามหลักสัจธรรมความจริงที่เหลือต้องปล่อยเป็นเรื่องของเขาเป็นเรื่องของอินทรีย์บารมีตามบุญตามกรรมของเขาเองเราแก้ไขอะไรเขาไม่ได้ที่เหลือเราต้องวางเฉยดังนั้นการอยู่ในโลกโซเชียลควรอยู่ด้วยการวางเฉยและเมตตาต่อกันและกัน
โอ้สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุอนุโมทนานะ
<laughs> แต่วันนี้